ไก่แจ๋
ไก่จ้อ
กา
อ่า
สองลูกก็จุกแล้วไก่จ้อ
ครับผม กราบขอบคุณนะฮะศิษยานุศิษย์ของหลวงตาสินทรัพย์จรณะธรรมโมที่ ช่วยกันมาอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นเจ้าภาพร่วมกับด็อกเตอร์ธัญญาโพวิจิตรหรือว่าพี่เป็ดเชิญยิ้มของเรา
แห่งคอมเมดี้ไลน์
ครับผมก่อนบ่ายคลายเครียด
และ ด็อกเตอร์ปุ้มโพวิจิตร
ครับผม ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้มันเหมือนคนปวดอุรา จึงร้อง ครวญหาไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงห่างตาเหลือบมองฉันกลายเป็นคนเศร้ามอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่ คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้นว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอกบน กระดานโปรดจงรักเขา นานๆลืมฉันเสียเธอ ไก่จ๋า ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ต่อจากนี้ไปผมจะพาท่านมาพบกับ นักร้องเสียงดี ศิษย์เอก หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม จาก วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับศิษย์เอกของพระสิ้นคิดครับ
ข่าวข่าวว่าจะมีแพ้บาย คงรับด้วยกันใหญ่ ปวดใจปะกะต้องการ ที่ใจทั่วไม่มียามโอจินยิ้มยา เพื่อที่ฉันเจปา ยงโนจับจาผู้ไหน กายอาจา เปว่าจะจ้องไปว่าง จินชังจะพีจะพาง จมเดือกจำยังเทวา เกียบมือดมลอยจะบงจะดาน โปรดจงที่ข้าวจะนาน เพียงฉันจะเกิดกายจ้า
นี่สุดยอด
ร้องไห้ร้องไห้ใครคนฟัง
วันนี้
มะกะปงกา
เพลงจบแล้วทำไง
ชื่ออะไรเนี่ย
จะเอ็น
อ่า
นี่เพลงจบแล้วก็ต้อง
ครับ
อืม ขอบคุณ เอฟ ซี
ครับ
ใน พี เอส Studio บ้านหม้อ
ครับ
แล้วก็พี่นุ้ยเชิญยิ้มด้วย
ครับ
ครับผมหลวงตานั่งดูอยู่นะ
ครับ
หลวงตาแล้วมีแม่ชีเจิ้นด้วย
ครับ
มีครูบาทุยครูบาดลและครูบาชาย
ครับ ครับ
เดี๋ยวพ่อจะพาไปหา
หาใคร
ไปหาหลวงตาไง
เอ้ยพูดมาตั้งสามสี่คน
อยู่ไหนบอก
อยู่อุบล
อุบลราชธานีรู้จักไหมอุบลรู้จักป่ะ
วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์น่ะ
เออ
ไอ้โบยมันไหนอะ
อุบลก็อยู่ใกล้ๆอุดร
เออ
ปากดีจะพ่อ
เอ้าแต่ปากดีก็ฟันเป็นปากเนี่ย
เอางี้ดีกว่าอุบลอยู่ภาคอะไรอุบลน่ะอยู่ภาคอะไร
อีหยัง
ภาคหนังครับนะ จะบ้าเหรอภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางอย่างนี้
ครับ
เขาบอกคนติ๊งต้องจริงมั้งเนี่ย
จริงพ่อ
จริงเหรอ
ครับ
นี่เด็กติ๊งต้องเหรอเนี่ย
ครับ
ไหนทำหน้าติ๊งต้องดิ
อันไงไงไง
แล้วหน้าอร่อยทำยังไงหน้าอร่อย
มันต้องพี่นุ้ย ต้องพี่นุ้ยสวัสดีครับพี่นุ้ย
พี่ศรีสวัสดีพี่ อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
เนี่ยเห็นเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นเด็กพิเศษแต่เขาก็รู้นะ
ครับ
กตัญญูรู้คุณ
ครับ
ได้
นะครับ เขามางานอะไรนี่เขาก็รู้เดี๋ยวถามให้
อ่า
ออสวันนี้มางานศพใคร
อ่าเยอะแยะครับ
ถั่วและนะครับ ไอไอไอออสไม่ใช่ถั่วและเขาเอาก๋วยเตี๋ยวมาช่วยไอเวน
ถูกแล้ว
เออเพิ่งกินกับเขาไปสองชามเถอะมาบอกเขาตายได้เวน
ดูบากพ่อ
ใครป๋าอะไร
โปรเจน
พ่อเด่นเอ
อ๋อ
อนี่อันนี้รู้จริงอันนี้รู้จริง
พอหลังจากพ่อเด่นตายปุ๊บตายแล้วไปไหน
เผาดิ
อ๋อเผา พอเผาเสร็จปุ๊บ
ว้าว
โธ่
คนละคนละมุก
อ๋อ
ไอ้นั่นมาเจอผู้หญิงสวย และให้ถอดกางเกงในแล้วว่าวไอ้เวรตายปุ๊บเผาเผาแล้วว่าวเลย อ๋อมึงชอบกระดูกเหรอ
ครับ
พี่เดินทางไปอุบลมา
ครับ
ไปหาหลวงพ่อ
หลวงตา
หลวงตา
หลวงตาสินทรัพย์หรือว่า
สินทรัพย์
ฉายาเขาในเพจเนี่ยพระสิ้นคิดไง
อ่า ครับผม
ครับผมก็ได้อนุโมทนาบุญกับพี่เป็ดด้วย
อยู่นู่นน่ะอุบลเลยนะ
สายป่า
วัดอาชัยพระสายพระอาจารย์มั่นเลยล่ะครับตรงนั้นเลย
อ่า ใช่ แล้วก็หลวงตามหาบัว
ครับ
แล้วก็หลวงปู่แหวนแล้วก็หลวงปู่ชอบหลวงปู่หลุยสายนี้สาย
อืม โอ้โห
สายวัดป่า ถ้า
คนเราเนี่ย
อ่า
อย่างตลกเราเนี่ยก็อายุเพิ่มขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะอยู่ปนเปื้อนปนเปื้อนอยู่กับวัดละ
ดีที่สุดดีที่สุด
ครับ
อย่างพี่ใจแอนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็เข้าวัดตลอดเลยใ
ครับ
เข้าไปทำบุญ
ช่ไหม
อ่าไปเอาข้าวพระมากิน
ก็เอามาบ้างเพราะว่าพระฉันไม่หมดหรอกบางทีวัดหนึ่งเนี่ยวัดใหญ่โตมีพระอยู่เก้ารูปอย่างเงี้ย
เหลือ มัน ใช่
แล้วเหลือกับข้าวไปไหนอ่ะก็แบ่งญาติโยมเนี่ยแหละ
ก็เอามากินบ้านบ้าง
ขนาดสังฆทานนะบางคนญาติโยมมาประทำนะพระยังเก็บไม่ได้ถึงเจ็ดวันเลยนะ
ครับ
ถ้าเก็บเจ็ดวันนะไม่เอาไปให้คนอื่นนะถือว่า บาปนะ
ปราชิก
บาปเลย
ใช่ไหม
ปราชิก
ถึงกับปาราชิกเลยเหรอแค่แค่ล็อกสังฆทานไว้เนี่ยนะ โอ้โห
จริงป่ะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงพี่
จริงๆฮะ
เหรอ
จะต้องได้มาแล้วปุ๊บก็แบ่งปันกันไป
แต่ผมเคยเห็นหลวงตาท่านท่านเทศนะเขาบอกว่า
ครับ
คนเราเนี่ยผมถามหลวงตาหลวงตาครับถ้าเกิดว่า พ่อผมตายเนี่ยผมใส่บาตรพ่อผมได้รับหรือเปล่า
อืม
หลวงตาก็บอกว่า พ่อมึงตอนมีชีวิตอยู่ทำบุญทำทานบ้างหรือเปล่า
เอาก็ทักอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ผมบอกทำครับ ทำแล้วไม่ถึงพ่อมึงหรอก
อืม
มึงได้
อ๋อ
ถ้าเกิดพ่อมึงไม่ทำบุญทำทานแสดงว่าพ่อมึงตายไปแล้วต้องเป็นอสุรกายแล้วก็เป็นเปรต
ถ้าไม่ทำบุญนะ
จริง
ถ้าไม่ได้ทำบุญก็เป็นเปรตถ้าเกิดเราทำกรวดน้ำหรือว่าใส่บาตรไปให้เนี่ยพ่อพ่อถึงจะได้รับเปรตจะได้รับไง
อ๋อ
ใช่ใช่
คนที่ทำบุญทำทานแล้วไม่เกิดเป็นเปรตแน่นอน
ครับผม
อ่าอันนี้พี่นุ้ยงงใช่ไหม
ไม่ได้งงไม่งงหรอกคน
อืม
นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
คนเราก็เกิดมาเราศาสนาพุทธเนี่ย
ครับ
ก็ต้องทำบุญ
ครับ
ญาติพี่น้องเสียชีวิตไปก็ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเขา
ใช่แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เราทำบุญก่อนเสียนะ
อืม
เราทำบุญในในโลกมนุษย์เนี่ยเราทำบุญทำทานเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นเปรตแน่นอน
อืม
อ่า
ออสเคยใส่บาตรไหมลูกเคยใส่บาตรไหม
ใช่ครับ
ใส่ข้าวใช่ไหม
ครับ
ใส่เวลาพระมาในใส่ข้าวกี่เม็ด
ห้าเม็ด
ห้าเม็ดกลัวพระจะอ้วน
นับ ว่า
ใช่พระฉันน้อย
ฉันน้อยนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วแล้วพระเวลาเดินบิณฑบาตมาพระเขาใส่สีอะไร
ครับ
สีขาวครับ
สีขาว
คือตอนนั้นบวชพราหมณ์ก่อน
ที่เห็นนั่นฉีป่ะเวน
ไม่บวชพราหมณ์ก่อนไงก่อนเป็นพระ
อ๋อบวชเป็นนาคก่อน
เออเป็นนาค
อันนั้นเขายังไม่ได้เรียกว่าพระพระมีผมกี่เส้นลูก
ครับ
โอเคครับ
หกเส้นนะฮะไว้แบบปังปอน <laughs> วัดไหนวะเนี่ย
ยังไม่ได้ก่อน
แล้วเวลาแล้วเวลาออสใส่บาตรออสสวดมนต์เปล่าลูก
สวดมนต์ไหม
ไม่ด้วยพ่อ
เขาสวดได้นะจริงๆเขาไม่อยากบอกเดี๋ยวจะหาว่ามาโชว์ความรู้เยอะ
จริงป่ะ อ่า
นะโมตัสสะไปจัดเลยนะโมตัสสะภะคะวะโต
อ่ะ นะ
อะระหะโต
นะโม
ยามา ยาโมจาจา
อืม
อืมพระวะโต
หาโจ
อืมสัมมา
ยามา
นำไปดิทำพุทธ
ยาโมจาจา
นะโม
อ่า
ถ้าเป็นช้า
ตัสสะ
ยาโพจัง
พุทธังทาง
พุทธัง
ยาจามิ
พุทธังทามิ
ชามิ
ปีชุงปีชุงยาหายะ
มีกี่ถุงกี่ถุงก็มาใส่ถังขยะ
อะมาทำไม
ถามทำไม
เขาใส่ใส่ทำไม
ผมจะแปลให้ไง
อ๋อ
กลับบ้าน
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 ไม่ไม่กลับ
ทำไมอ่ะ
ไม่กลับ
โนนี่
นอนนี่ใครจะนอนกับมึงไม่วัด ใครจะนอนก็นอนกูไม่นอนแล้วคนหนึ่งใครจะบ้าหรือเปล่าล่ะมีแต่พระเขาจำวัดอยู่นี่ใครบ้านใครบ้านมันเลิกแล้วก็กลับไป
ครับ
ออสเป็นคนชอบร้องเพลงมากครับเอ่ยชื่อเพลงอะไรมาเขาร้องได้หมดเลยนะ
ใช่ จริงนี่ป่ะ
พี่ขอเพลงอะไร
พวงมะนาวได้ไหม
พวงมันอะ
อ่ะพวงมะนาว
โอ้ยบ่บ่
พวงมะนาวตัว
มามาไผ่ดีกว่า
เอาเทพีพันไพ
เทพีบ้านไผ่อาจัดอันนี้ก่อนดีกว่าคอยนวลสวนลำไยครับลองดิลองดิ
เออพวง อ่าอ่าคอยดู อ่าลองดิ
หนึ่งสองสาม
เขาทำอะไรเมื่อกี้
กระแอม
กายแอมให้แบบว่าเสลดอยู่ในคอออกไป
เรียก เรียกเสียงเรียกเสียง
คอยนวลที่สวนลำไยหนึ่งสองสาม
พี่คอยนวลหัวใจชวนดำยา จะจะจนชุ่มใจ ดำนี้จะไม่โกไก่ไม่มา
เมื่อกี้ขอพวงมะนาวใช่ไหม
อยากฟังผมมะนาว
พวงมะนาว
พวงบ้านยา บาดงเปียจากข้างกบไข่จิบจ้า จิบถึง จึงได้มา
คอยนวลที่สุดแล้วใจดีกว่า
คอยนวลที่สวนลำไย
พี่คอยนวลโอ้ใจชวนจำยาย
อยากฟังทีเดียวสองเพลงอ่ะ
ทีเดียวสองเพลงเลย
พี่คอยนวลโอ้ปลาชวนมะนาว
คอยนวลในสวนมะนาวเลย
โอ้โหมันรู้จักดึงไมค์เป็นสายยันเปล่า เก่งมากออสเก่งมากลูก
เดี๋ยวนี้เขาปูได้นะ
อ่า
ขนาด The Four The Four The Five ที่ทำได้เลย
ดึงด้วยดิ
จ้าโพจ้าโพจ้าโพจ้าควาย จ้าพี่แฮ่
โอ้โห เรียกผมไปเดอะฟี่ซะแล้วเนี่ย
เป็นไง ปูเองดิ้นเอง
แม่ทนแล้วไม่อยู่จะเดินให้มันมาดึงซะหน่อย
เออไม่กล้ากลัวกลัว
อันทั้งร้องจะมีอีกนะพี่นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะได้ทยอยสับเปลี่ยนกันไป
ครับผม
มีใครมาต่อคิว ฮะ
ใครนะ
พี่ยิ่งยง
เอามาแล้ว
เดี๋ยวกันนะตอนนี้อ๋อยังไม่หกโมงครึ่งเพราะว่าหกโมงครึ่งพระสวด
อ๋อ ยิ่งยงต่อเลยไหม
อ่ะให้พี่ยิ่งยงเลยดีกว่า
มาแล้วเดินเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ผมประกาศดีกว่า
มาใครประกาศ
เสดประปรีตรงประตรยตามเป็น
มาลงมา
ปรังติงตรงประเมียนตรี หมกตรงตอยยิงยงปรีตึงประปรีตับจุ๋ย
ภาษาเขมร
เขมรจอยคะเนียกระดอทำทำปรี
เฮ้ย ใช่เหรออันนี้ใช่เหรออ๋อ
ใช่ นักร้องเสียงหวานหน้าตาดี
อ๋อ
สูงโปร่งจมูกโด่ง
โอเค
ไตรตะบรียิงยงยอดบัวงาม
แต่ตักเบื่อนี่คืออะไร
คือ ฉายาเขาไง
มาแล้ว
อะไร
ฮะ
อะไรเพื่อน
เบาะตรี
เต้เจียรอสบายบางปนครบครบคนเนี้ยต้องเอาคนเนี้ย
ขอบคุณมากที่มาในงาน
สวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่มากันนัวเนี่ย
อ่า อ่า
<laughs> เงินเนี้ยก็โมบอลเอ่อ อเดน
อ่ามาแล้วก็
สวดอภิธรรม
รอน้องบอลแล้วก็ จะได้เข้าไปสวดพร้อมกัน
ไอบอลไม่มาบอลไม่มา
ให้กับพ่อเด่น
ไม่มา
มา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 
ไม่มา
เขามาวันแรกแล้วไง
คนไม่มีโชคมางานนี้ไม่ได้ครับ
ฮะ
คนทางทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยเออหรือเฟ
สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจบเพลงนี้จะขอเพลงร้องเพลงอเด่นเล่นมิวสิกมีไหม
ไม่ได้แล้วฮะเพราะ
ขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง
พี่ร้องนี่ปุ๊บแล้วพักก่อนแล้วพระสวดเสร็จปุ๊บพี่เข้ามาร้องต่อ เพราะว่าที่นี่เขาเป็นระบบพี่
อ๋อพอแล้วล่ะงั้นเพลงเดียวพอเพลงเดียวพอแล้ว
ฮะ เออเพลงเดียวเนี่ยพี่นะ
ถ้า
ไอ้ไอยงไปไหนละ
อยู่นี่ พี่จะจะเขย่งทำไมล่ะ
นี่กี่ปีแล้ววะ
ขอบคุณ
ปีสามห้าตอนนี้ก็สามสิบปีแล้ว
อ๋อ เออมาใหม่กูร้องดิ
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดีโอสีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะ ให้พี่มา ตามหาจนทั่ว มาพบสภาพทุนหัว ขายตัวหัวชายในบ้าน โอ้เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สี ไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามตามมา
ที่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสี จะว่า
ตา
อ่ะ มึงให้กูร้องพี่อะไรกูจำจำเนื้อไม่ได้
ตลกติดเอ บอกกับพี่ดีๆสิจ้า
ชายที่เจ้าตามมาหรือแม่นาชุดมากันแน่ ทุนหัว มาขายตัวที่ในห้องแอร์ หรือสีเต็มใจกันแน่ดูเปลี่ยนแปลงเป็นคนละคน
กลับนาเถอะสินี้ไปด้วยกัน อยู่บ้านทองนานทำไมดวงกูเป็นงี้วะ
คุณเพลง
เดี๋ยวปิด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 
พระจะสวดสวดอภิธรรมนะฮะ
สวดพิธรรมแล้ว
ครับผมขอเชิญญาติโยมเข้าศาลานะครับฟัง
อ๋อไม่ไม่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอาเหรอ
ไม่ใช่ฝั่งเรา
อ่ะอ๋อฟังนู้นสวดก่อนเอา